เอาผมมาเบิ่ง แม่สาวนะครับของพ่อเสริม นะครับจังบาทละพ่อแม่สาวนี่ เปิดไว้ 40,000 นะครับเอาแม่สาวเปิดไว้ 40,000 นะครับอายุจักเดือนแล้วก็พ่อนี่2 ปีกว่าๆนะครับผสมไปก็พ่อ พ่านผสมเนาะ นะครับแม่สาวยังพ่านได้ผสม นะครับผม ส่วนสูง ลูกตัวไหนพ่อนี่ เพชรโพชัยจักเดือน ส่วนสูงหลายไปได้พ่อวัดมาประมาณ นะครับ ครับไทย สวยดีนะครับตัวนี้ <laughs> เอา130 130นะครับส่วนสูงของพ่อเพิ่นลากแต่ละเมตรให้แม่สาว130นะครับลูกเพชรโพชัย นะครับเปิดไว้หลายปานใดก็พ่อ เปิดไว้ 40,000 เนาะ ของพ่อเสริมเปิดไว้ 40,000 ต่อรองได้ นะครับผมง้ออยู่บ้าน อำเภอโพชัยนะครับบ้านยังก็พ่อ บ้านโพนเทานะครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกน้ำพ่อเพิ่นนะครับ เอาครับมาเบิ้ง แม่ลูกนะครับผมมาเบิ้งแม่ลูก นะครับแม่ลูกคู่นี้โอ้งามครับพี่น้องนะครับโค้งสร้างใหญ่นะครับแม่ลูกของ คุณพ่อเพิ่นนะครับ เอา ดึงลูกเบิ่มพันล้านนะครับผมอายุจะเดือนแล้วก็พ่อ4 เดือนกว่านะครับจัดทามงามนะพ่อจัดทามงามให้ เบิ่งจังหน่อยนะครับเอายางงาลูกเร็ว เอานะครับให้แม่เพิ่นจัดทางงามจังหน่อยอันนี้ลูกชายเบิ่มพันล้านครับพี่น้องเบิ่ง ถูกขาหนาใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่4 เดือนกว่านะครับลูกตัวที่ไหนครับยางน้ำกรดแม่อยู่นี่ ตัวที่3นะครับตัวที่3นะครับ4 เดือนกว่าไปหา ตัวผู้นะครับไปถ่ายเห็ดพอพันธุ์นะครับผมพันธุกรรม ของเบิ่มพันล้านนะครับ กระดูกกระถูขาแข้งขาใหญ่ครับหนารอ นะครับเบิ้งหนาจังหน่อยนะครับ เอาหาหนาพี่เร็วหาหนาพี่เร็วลาเร็ว นะครับเบิ้ง หนานะครับพี่น้องเบิ้งครับพี่น้อง เอาตาแต้ม นะครับแต้มใหญ่อยู่นะครับ อ่องมีครบนะครับถูกขาหนาใหญ่ดีนะครับผมแม่ทองที่4เนาะ ทองพ่อใดอยู่ครับพ่อตอนนี้ เอานะครับผมท่อง หนึ่งสยามนะครับผมเป็นพอพันธุ์อยู่อำเภอโพชัย นะครับผมพอพันธุ์อำเภอโพชัย นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ตะกอนก็เป็นหาเจ้า500,000เนาะ นะครับนี่ครับลูกชายเพิ่นนะครับนี่500,000ไปอยู่ทางสารคามแล้วนะครับเอาราคาเปิดได้ว่าเปิดร้านมาไหนครับผม เปิดไว้150,000นะครับเปิดไว้150,000นะครับแม่ลูกนะครับแม่ท้องได้จักเดือนแล้วก็พ่อ3 เดือนประกันท้องเนาะ3 เดือนประกันท้องส่วนสูงแม่เท่าไรครับพ่อ139นะครับเอา139บวกเกือบ140พุ่นละพี่น้องนะครับสูงนะครับเอาสูงนะครับเกือบท่วมหัวเจ้าของคนพุ่นแล้วครับ นะครับถ่ายง่ายเปิดกว้างดีนะครับบ่มีตำหนิหยังนะพ่อเนาะ ควายเชื่องดีนะครับ เอานะครับมักผู้มักอยากได้ ไปเลี้ยงก็ลองติดต่อคุณพ่อเพิ่นมาเบิ่งนะครับผมเดี๋ยวขอเบอร์โทรพ่อเพิ่นให้ เอาฟังเบอร์โทรของคุณพ่อเพิ่นนะครับผมเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
093
093
5460
5460
554
554นะครับผม พอเสริมนะครับบ้าน โพนเถาอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมแม่ลูกคู่นี้เปิดไป15ครับพี่น้องราคาห้องก็ต่อรองเอานะครับผมเอาเบิ่งมีรถไปส่งอยู่นะพ่อเนาะ มีรถไปส่งมีรถขนส่งให้นะครับผมผู้มัก อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ลองติดต่อมาเบิ่งนะครับขอบคุณหลายครับคุณพ่อ มาเบิ่งแม่สาวของ หอยหมูเพิ่นจังหน่อยนะครับเจ้าบาทละพ่อนี่ 37,500 120หอดอยู่นะครับส่วนสูง เกือบ120นะครับผมแม่สาวเจ้าเดือนครับถ้าว่ารุ่นนี้
11 เดือน
11 เดือนได้มาจากตัวครับมันนี่ตัวเดียวนี่บ่
ตัวเดียวตัวหนึ่งขายไปแล้ว
เอาตัวหนึ่งขายไปแล้วเหลือตัวเดียวนะครับผม
ลูกกลมมันนี่
เอานะครับลูกพ่อกรมปศุสัตว์เนาะ นะครับเอาเดี๋ยวเบิ้ง ถ่ายเป็นจักหน่อยนะครับ หางยาวดี นะครับ ตาแต้มบ่ แต้มอยู่เนาะ ครบเบิดอยู่นะครับ เบิ่งนะควายเพิ่นเท่าไหร่ก็พ่อเปิดไว้
37,500
37,500เบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
082
082
848
848
0138
0138นะครับผม
20 กิโลส่งฟรี
20 กิโลส่งฟรีนะครับคุณพ่อเพิ่นว่านะครับผมผู้ใดมักก็ติดต่อมาเบิ่งนะครับผมห้อยหมูนะครับอยู่อำเภอเมือง ร้อยเอ็ดเนาะ นะครับ เอาครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ เบิ่ง นะครับ แม่ แดงไงนะครับตัวนี้ไล่ไม่ได้พ่อแม่นี่ แม่ลูกลูกคูณมาครับ ลูกคูนะครับเปิดร้านไปไหนครับคู่นี่ 87,000นะครับผม ลูกคูนะครับ นี่ครับลูกแรกนะครับลูกคูโอ้ลูกใหญ่แล้วนะครับผมประมาณ9 เดือน 10 เดือนนะครับลูกประมาณนี้นะครับ แม่ท้องจะเดือนแล้วครับ แม่ท้อง9 เดือนแล้วนะครับผมเอาแม่ท้อง9 เดือนแล้วนะครับผมลูกก็น่าจะเกิน10 เดือนขึ้นไปนะครับผมแม่ท้อง9 เดือนท้องโค้มโตนะพ่อ เป็นพอพันธุ์อยู่ฟาร์มอยู่ทางว่าปีปทุมเนาะ นะครับเอาทองที่ใดครับในทองนี่ทองที่สอง แม่ก็137ประมาณนี้นะครับผมเอา139วัดแล้วได้139นะครับพ่อเพิ่นว่าวัดแล้วนะครับผมเอาเบิ้งหน้าตรงจะน้อยนะครับ8เท่าไรก็พ่อ
87ครับ
87แม่ลูกนะครับ87แม่ลูกนะครับพ่อเอาอยู่นะครับพี่น้อง87,000นะครับลูกคู่นะครับแม่ท้อง9 เดือนนะครับประกันท้องมั้งครับ
ประกันทองครับ
เอาครับเบอร์โทรนะพ่อฝากไว้พ่อนะพ่อ
063
063
002
002
5722
5722นะครับเอามือนี้ควายคือบ่หลายไปไหนมือนี้ไปไทยเบิด
เพิ่นซื้อแตะวันนี่ครับ
เอาการซื้อขายแล้วแต่เมื่อวานนะครับผมเอาแรงวันศุกร์เมื่อวานครับพี่น้องควายเริ่มซื้อขายกันแต่เมื่อวานนะครับผมก็เหลือตกออกมาบ่หลายไปไหนขอบคุณหลายครับพ่อครับอยู่อำเภอใดครับ ว่าปีปทุมนะครับควายแม่ลูกคู่นี้อยู่ว่าปีปทุม นะครับผม อันนี้ก็เห็นเป็น แม่สาวน้อยนะครับผม สำหรับผู้ หาแม่สาวน้อย หลายอยู่นะครับควายมือนี้แม่ลูกก็มีนะครับเดี๋ยวผมถ้าขยับไปเบิ้งแม่ลูกนะครับผมเห็นควายเผือกนะครับผูงามๆนะครับง่ายเพิ่นจะบาละไอ้ผูก40,000นะครับผูเผือกนะครับผม40,000นะครับ ประมาณ2 ปีกว่าๆนะครับอายุ ผูเผือกมีเบอร์โทรบ่ครับ 087 852 3341นะครับอยู่อำเภอใดครับควายตัวนี้ บอระบือนะครับควายทางบอระบือนะครับปู่พอพันธุ์ กับเราเล่าสิเข่า2 ปีนะครับส่วนสูงก็อยู่ประมาณ130อยู่นะครับได้นะครับ130ได้อยู่นะครับผม เอามีผู้มักอยากได้ ไปเบิ่งก็ลองโทรเบอร์นะครับเบอร์โทรก็ตามที่ ขอให้นะครับผมเห็นแม่สาว นะครับคูหนึ่งงามๆนะครับคูหน่อยนะครับสำหรับราคา <laughs> เอานะครับเบิ่ง คู่หน่อยนะครับ จะบาทเนาะผู้เบาแม่ลูก
แม่สาวหน่อยจ้ะ
<laughs> แม่สาวหน่อยนะครับผมเอา นะครับตัวละจักบาทครับผมนี่
ตัวนี้ 20,000 จ้ะ
20,000ตัวน้อยนี่นะครับผมตัวน้อยนี่21,000เป็นควายตัวแม่ด้วยครับพี่น้องประมาณ ฮอด5 เดือนนะครับ5 เดือนนะครับ20,000เท่าไหร่ก่อน
พันจ้ะ
21,000ตัวคู่กันนี่เลยครับ
ตัวนี้24,000
24,000ตัวเมียคือกัน
จ้ะ
นะครับเอาครับยกคู่เท่าไหร่ครับแบบนี้
ตัวได้อยู่ในห้อง
ยกคู่ต่อได้นะครับราคาห้องต่อรองได้นะครับผมไปหา ควายแม่สาวน้อยครับพี่น้องไปเลี้ยงเอาครับ นะครับราคาตัวละ20,000นี่นะครับพี่น้อง20,000ต้นๆราคาห้องนะครับเอามาต่อรองกับเพิ่นเอา นะครับผมอายุกับเราเล่า 6-7 เดือนเนาะ
จ้ะ
เล่านี่นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดครับผม
098
098
219
219
8440
8440นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม ผู้หา ผมเห็นควายงามเอาใส่ว่า นะครับเอา ควายงามควายนะครับผม
การบอเมื่อตัวลูกเสียเอาพอหาแค่500
เอา ได้เห็นผูพ่อพันธุ์แล้วครับผู้ถามหานะครับเอาเบิ้งควายผูพ่อพันธุ์ไว้ทาเอาไปผสมคุ้มฝูงอยู่บ้านจังหน่อยนะครับผม เอาครับงามๆนะครับ จะบาทครับแม่
เปิดไว้150,000จ้ะ
150,000นะครับผมสายทางไหนครับ
ไปยัง
พญาหงส์อันนี้เป็นลูกพญาหงส์มันป่ะครับ
จ้าลูก
อายุจักเดือนแล้วแม่
อายุ2 ปี
จะเข้า2 ปีแล้วเนาะ นะครับผม ลูกพญาหงส์จะเข้า2 ปีแล้วครับส่วนสูงขึ้นมา 147นะครับผม147นะครับลูกพญาหงส์นะครับหนาลอยอยู่นะครับตาแต้ม
147
แก้มจำนะครับอ่องข้อกับง่ามนะครับพี่น้องนะครับผมสอง ลูกพญาหงส์นะครับเบิ้ง ถ่ายจังหน่อยนะครับ เอาไข่กับเสมอกันดีอยู่นะครับพี่น้อง เอาผู้ใดมักอยากได้ไปเบิ้งของพ่อไอนะครับอยู่ย่างตลาดนะครับผม ลองติดต่อคุณพ่อผมไปเบิ้งนะครับเบอร์โทรเบอร์อะไรครับแม่
0988
0988
513
513
971
971นะครับอยู่ย่างตลาดนะครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
หาเปิดไว้150,000จ้ะ
150,000นะครับผมเอาผู้อนาคตพอพันนะครับคุยต่อรองกันได้นะครับผม
คุยกันได้
อันนี้ลูกของพญาหงส์นะครับขอบคุณหลายครับแม่
จ้า
เบิ้งอันนี้ ผูนะครับแม่ใหญ่นี่ นะครับ ใหญ่ดีนะครับแม่นี่ ตัวจะบาทละไอ้นี่ตัวแม่ใหญ่นี่60,000ผสมมาไปครับเนี่ย ผสม60,000นะครับผม จะแม่ใหญ่นะครับดอนก็มีนะครับ
โอ้
50,000 60,000นะครับ
อันเบิ่งตั้งแต่ YouTube เจ้านั่นล่ะครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ <laughs> ผมเห็นไหม ครับผมมาทางไหนล่ะพ่อ อ๋อหาง้อไปเลี้ยงควายไปเลี้ยง เอาแม่ลูกผูนะครับ จะบาทละผู้บ่าวแม่ลูกผู
50,000
50,000ครับ ได้มาจากตัวมันนี่
มาสองตัว
คู่แม่ลูกนี่บ่ เบอร์ได้ครับเบอร์โทรติดต่อ
080
080
610
610
9395
9395อยู่อำเภอใดครับควาย
อยู่อำเภอเมืองเนี่ย
อำเภอเมืองละเอียดนี่เนาะ นะครับลูกผูนะครับ อาจจะลูกตัวที่2นะครับผมประมาณตัวที่2นะครับ แม่ลูกคู่นะครับ นี่แม่ลูก อันนี้ก็แม่ลูกคือกันนะครับผมเป็นลูกตัวเมียนะครับจะบาทละพ่อแม่ลูกคู่นี่ 73,000นะครับแม่ท้องอีกไหมพ่อ จะเดือนแล้ว 5-6 เดือนนี่นะครับแม่135ฮอดบ่ส่วนสูง ประมาณนะ ประมาณครับแม่สูงประมาณ135ท้องที่ใดครับ
น้องสอง
ท้องที่สองนะครับ ท้องที่สองนะครับอันนี้ลูกเพิ่นแยกแตะลูกเจ้าบาทก่อนนั่น <laughs> อย่าไปแยกเอานะเพิ่นว่าเพิ่นขายคูนะครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่นี่
73,000ครับ
73,000เบอร์โทรเบอร์ได้ครับผม
080
080
808
808
2316
2316นะครับควายอยู่อำเภอใดครับ
อยู่สุวรรณครับ
อยู่สุวรรณภูมินะครับควายทางอำเภอสุวรรณ นะครับผม <laughs> เอามันเหลือคู่เดียวนี่ป่ะครับมันนี่ เอานะครับเหลือคู่เดียวนะครับ ทางสุวรรณภูมินะครับเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้เด้อพี่น้องนะครับผู้อยู่ใกล้นะครับหาเพิ่นบ่เดี๋ยวออกมื้อนี้ฮะออก ก็ลองติดต่อไปเบิ่งนะครับผมหรือว่าอยากได้เพิ่นก็มีน่าจะมีรถไปส่งให้อยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่สาว แม่สาวตัวจักบาทเนาะครับนี่ ตัวละ 40,000 นะครับของพ่อเพิ่น แม่สาวหน่อยครับตัวละ 40,000 นะครับ ตัวใหญ่ดีนะครับตัวนี้ดำ ควายดำนะครับมีเบอร์โทรบอกกับคุณพ่อ มีเบอร์โทรบอกกับคุณพ่อ จำเบอร์โทรบ่ได้นะครับ ขอบคุณหลายๆครับเพราะว่า มีควายมันนี่บ่หลายครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ลูกอีก ตบไถ่จะคู่สองคู่นะครับผมเห็นงามๆอยู่นะครับ เอานะครับ นี่แม่ลูก ควายดอน
นี่ไอ้สัมผัสแม่หลวงงาม
ได้ครับ เบิ่งแม่ลูกคู่อีกคู่หนึ่งนะครับ จะบาทละพ่อดิแม่ลูกคู่นี่ 60,000นะครับ
อย่างนี้นะ
แม่สมไปแล้วครับ
แม่ผมแล้ว
เอา
ไปห้องแห้งมันก็ตื่น
แม่สมไปแล้วเนาะ ครับ 60,000ลูกที่ใดครับ
ลูกที่สอง
ลูกสองนะครับผม 60,000แม่ลูกคู่นี่ นะครับ นะครับ เอามาจากคู่ครับผมนี่
เอามาสามตัว
สามตัวขายไปตัวหนึ่งแล้วนะครับเหลือคู่เดียวโยมเพื่อใดครับควาย
เสื้อดำ
แกดำนะครับเบอร์ได้ก็พอเบอร์โทร
062
062
659
659
6097
6097นะครับผม นะครับควาย แม่ลูกครับตัวนี้เพิ่นเปิดไป 60,000นะครับแม่ใหญ่อยู่ครับร้อย เกือบ140นะครับผม140นะครับใหญ่สูงนะครับ อันนี้แม่สาวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่สาวอีกตัวหนึ่งครับเจ้าบ่าวครับไอ้แม่สาว เปิดไว้42,000นะครับอยู่อำเภอใดครับควาย อำเภอศรีสมเด็จนะครับควายแม่สาว130บวกนะครับผมส่วนสูงโดยประมาณนะครับ42นะครับวันนี้เป็นเอามาตัวเดียวนี่เนาะ นะครับตัวเดียวนะครับ42ควายทางอำเภอ ศรีสมเด็จป่ะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดได้
093
093
323
323
6576
6576นะครับผม สำหรับผู้ใดอยากได้แม่สาวนะครับเอาไป เลี้ยงก็ลองติดต่อเบิ่งครับเบอร์โทรตามที่ขอให้นะครับ หรือมักแม่ลูก60,000ก็มีนะครับคู่กันนะครับมักแม่สาวหรือมักแม่ลูกราคาก็เป็นราคาห้องครับในตลาดต่อรองได้นะครับ แม่งามๆผูกไว้ในห้องผู้ใดเนาะ <laughs> ไม่เห็นเจ้าของ <laughs> งามดีนะครับแม่นี่ ใหญ่นะมันนี่ควายขึ้นหน่อยแถวกว่ามันนี่ไปทางใดเบิดก่อน อ๋อซื้อขายแต่หมู่บ้านครับพี่น้องนะครับผมหลายท่านก็สงสัยว่าเอ้ยมันนี่ควายละเอียดขึ้นหน่อยแท้นะครับผม ใส่ครับ เอานะครับควายเผือกนะครับ จะบาทละครับ แม่เผือกเนี่ย32,000นะครับแยกลูกไปบ่ เอาแยกลูกไปนะครับ32,000นะครับควายเผือก นะครับตัวนี้ให้ลูกไม่จากตัวแล้วล่ะนี่ประมาณ
2-3 ตัวแล้ว
2 ตัว 3 ตัวนี่นะครับ อันนี้ก็ท้องว่างอยู่เนาะยังไม่ได้ผสม นะครับ ซื้อมาไม่แน่ใจนะครับผม32นะครับควายเผือก น่าจะให้ลูกมาแล้วประมาณ3 2หรือ3ประมาณ3เนาะนะครับเบอร์ได้ก็ครับเบอร์โทร
87
087
42
642
6890
6890นะครับขอบคุณหลายๆครับผม วันนี้ ถือว่าบ่หลายปานใดครับกับเบิ้งพ่อประมาณนะครับควายมันนี้เพิ่นขายตั้งแต่หมู่บ้านครับตลาดควาย สาย ควายผูนะครับผมเพิ่นก็เริ่มขายมาจากหมู่บ้านครับมันนี้ก็ได้เหลือบ่หลายปานใดก็เบิ้ง คร่าวๆไว้นะครับผม ปิดไทย แม่สาวหน่อยอีกตัวนะครับเจ้าบาทแล้วครับพ่อ
พอเดียวครับ800
28,500นะครับแม่สาว28,000นะครับ120บวกนะครับส่วนสูงโดยประมาณนะครับ28,000นะครับแข้งขาใหญ่ดีอยู่ครับแม่นี่นะครับปัวหางก็งาม นะครับ ถ่ายก็สวยดีอยู่นะครับผม เอาฝากเบอร์โทรได้พ่อเบอร์ได้ก็เข้า นี่เบอร์โทรบ่ก็ครับ
บ่มีครับ
ผมมีเบอร์โทรนะครับอยู่อำเภอใดครับนี่
อยู่ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดอยู่อำเภอเมืองนี่บ่ครับ
อยู่เกษตรวิสัยครับ
เกษตรวิสัยนะครับบ้านยังครับพ่อ บ้าน
ลงมัน
ดงมัน บ้านดงมันพ่อยังก็ครับ พ่อสิงห์นะครับผมบ้านดงมันเด้อพี่น้องเกษตรวิสัยมักจะได้ไปเลี้ยงนะครับลองติดต่อมาเบิ่งนะครับ เอา นะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปควายสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องวันนี้อยู่ตลาด ชมพูบุตรหรือตลาดหนองแกนะครับผมเสาร์วันที่10 ตุลาคม 2563 นะครับผม เอานะครับควายบหลายมันได้เพราะว่าการซื้อขายของร้อยเอ็ดเนี่ยก็จะเริ่มมาแต่มื้อวานนะครับคล้ายๆกับของยโสคือเริ่มมาตั้งแต่ช่วงบ่ายของมื้อ ก่อนนั้นนะครับผม หมู่บ้านก็คือเริ่มขายมาตั้งแต่บ่ายวัน ศุกร์นะครับผมยาวมาหอดเสาร์วันเสาร์สำหรับคลิปนี้ก็จากลาไปสำนีก่อนนะครับผมสวัสดีครับ